คู่ต่อไปที่ อาร์แลนด์โรดครับลีดส์ยูไนเต็ด เปิดบ้านเจอกับเรดดิ้ง เริ่มเกมมาเรดดิ้งได้ยิงก่อนเลยครับแล้วก็เป็นประตูเลยครับนาทีที่2เท่านั้นครับไซมอนคราวช์ครับ กองหน้าตัวเก่งยิงประตูได้อย่างรวดเร็วเลยครับหลังจากนั้นก็มาอีกเรื่อยๆครับเรดดิ้ง ลีดยัง ต่อเกมกันไม่ติดเลยครับเจอนำเร็วแล้วก็โอ้โหมีโอกาสยิงอีกทีก็ยังเซฟไว้ได้ครับ โรเบิร์ตสน็อตการ์ดได้พุ่งมงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ครับ ยิงแล้วยิงอีกครับ ดัมเคตันได้ไขว้ลูกนี้ก็ ไม่ดีนะครับ จบเกมก็แพ้คาบ้านไปครับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด
Thought the first half we were excellent. We had two or three opportunities. We'd taken one, and maybe
กุนซือแม็ กเดอร์มอต ของเรดดิ้งครับ ก็
if we could have got that second one, it
ให้สัมภาษณ์หลังจบ เกมครับได้
would have been a wee bit more comfortable.
ประตูขึ้นนำทุกอย่างก็เล่นง่ายครับ
But second half, it was a day for leaders, and we had them all over.
แล้ว ก็เข้า ทางของพวกเราครับ